สวัสดี เอฟ ซี ครับวันนี้แปลมาแอล ห้าง D-MART นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าในลาวที่มีขนาดใหญ่ คล้ายๆกับบิ๊กซีเลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวแปลไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ โอ้โห โอ้โหเว้ย สินค้า เยอะเลยนะ สินค้าค่อนข้างหลากหลายด้วยเพื่อน ของใช้จำเป็นของใช้รูทีนมีครบ มีพร้อมเลยนะครับ
อันนี้เจ็ดสิบบาท
นี่โซน ของใช้โซนเคมีต่างๆนะครับ เคมีต่างๆนะครับ แล้วเปิดมีป๊อปคอร์นขายด้วยนะ โอ้นี่อย่างนั้น เอา มันนึบมันนึบ สามสิบเจ็ด พันแปดร้อยขีด มันโอบเพื่อน ลามได้เนี่ย นี่ทุเรียนนะเพื่อน สองแสน หนึ่งหมื่นกีบนะครับ ขายกิโลละ สี่แสน สองหมื่นกีบ อืมมะขามหวาน ให้เกรดงามเด้อมาเด้อ ครึ่งกิโล อืม แก่นใหญ่แต่ใหญ่แบบ อืม หลายทิปสินค้าจากไทยก็มีเยอะแยะนะครับ อืม มา ไอ้เนี่ยมัน มีโซนผักต่างๆ เออว่าเขามีหลากหลายเหมือนกันเด้อ อืมนี่เป็นโซนเดลี่นมชีสต่างๆนะครับ ก็มีบหลากหลายเต้าลิงปิงนะเพื่อนนะแต่อย่าคาดตัวหลักๆนะ ที่ไม่เป็นเมจิหมูราชมิวหมูนิยมต่างๆนะครับ หลักๆอ่ะมีหลักๆอืมอันนี้โซนหมู่เครื่องปรุงซอสน้ำปลาแห้ต่างๆนะครับ แม่ก็ของไทยนะไอ้มอมก็มีนะ แล้วก็แฮมโซนนึงก็จะเป็นของจีน อุปกรณ์เครื่องครัวมีเยอะขนาดเดิมเด้อ โอ้ มีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ อืม มีทุกไซส์เลยนะไซส์นะไซส์ขนาดแคมปิ้งนะ ไซส์เล็กๆนะครับ หม้ออบอย่างต่างๆนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านี่มีหน้าขนาดเดิมเหมือนเดิม มีเกือบครบทุกอย่างที่ต้องการใช้เลย โอ้ หม้อขนมครก เอ่อเครื่องทำเบเกอรี่นี่มีครบเลยเด้อที่นี่นะ นี่โมแก้พอดก็มีป่ะ โมแก้พอด นี่ที่บดกาแฟ ไปว่าเดี๋ยวไปดูชั้นสองกันนะครับชั้นสองนี่เป็นเฟอร์นิเจอร์นะ เฟอร์นิเจอร์หมดเลยนะครับชั้นสอง เก้าอี้โต๊ะทำงานต่างๆ โอ้ นี่ชั้นบนนี่ถ้าอย่ามันมีอย่างละเพื่อนชั้นต่อต่อไปสามสี่ห้านี่มันมีอย่างละ โอ้ดูแล้วคล้ายๆอันแกะส่วนส่วนแก้ว เบียร์แล้วกระป๋องน้อยสิบสองพันกีบนะครับ กระป๋องยาวกับสิบเจ็ดพันกีบ ชาวสเบิร์กยี่สิบพันกีบ อ่ะมาดูไฮนิเก้นนะเพื่อน ไฮนิเก้นนะครับราคาแต่นี่เลยนะครับ นมผงละอ่อนมันก็ค่อนข้างมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ อ่าเพื่อนไอเดียการเลี้ยงของที่ D-MART นี่งามเดิมมันเด้อ ทำเป็น slope slope นะครับ ดูอันนี้ก็ตัด กล่องโฟมเป็นชั้นเป็นชั้น slope ลงไปนะ อืมงามดีเบอร์ สามารถเอาไปปรับใช้กับร้านได้นะครับ เคยเปิดสินค้าใน D-MART นี่เคยเป็นสินค้าที่มีหลักๆที่จำเป็นหลักๆนะครับ อาจจะมีครบเลยที่เราต้องการเนี่ยที่หลักๆที่จะเปลี่ยนต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะ มีครบเลยนะครับ ส่วนของนำเข้าจากต่างประเทศ ของฝรั่งฝรั่งนะอาจจะมีบะครบนะครับ มีน้อยเดียวนะครับ ถ้าจะเพื่อนๆมาแล้วนี่จะไปซื้อนี่นะ ถ้าต้องการของนอกของฝรั่งอะไรต่างๆเนี่ยต้องไปที่ริมปิงนะครับ ห้างริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ จะมีสองสาขา มีที่วิวมอล กับโพนสีนวลนะครับวิวมอลนี่จะอยู่ภาคขาวนะ ที่ห้างจะมีให้เลือกเยอะกว่านะครับ ส่วนถ้าจะมาซื้อของจำเป็นหลักๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับ D-MART เจ MART ก๊อกๆนี่มี ครบนะครับ โอเคลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ